คลิปก่อนนะครับ ใบกะเพราใบโหระพาเก็บนานๆได้แบบนี้นะครับในตู้เย็น 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์นะครับ แต่วันนี้นะครับเชฟพาทำนะครับ จะทำวิธีอีกหนึ่งวิธีนะฮะ ในการเก็บใบโหระพาหรือใบกะเพรา ให้ได้นานเป็นเดือนนะครับ เป็นเดือนเดือนนะฮะ วิธีการนะครับแบบนี้เลยครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ น้ำเดือดๆแบบนี้นะฮะ เราก็จะนำออกโหระพาที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราจะเก็บไว้ให้ได้นาน แล้วก็นำลงไป ใส่ในน้ำร้อนแบบนี้นะครับ ไปลวกนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ นับ 1 ถึง 10 ถึง 15 นะครับ ประมาณ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งน้ำเย็นๆไว้นะครับ แบบนี้ หยิบขึ้นมา แช่น้ำเย็นในทันที นี่นะครับ ต้องรีบน็อกน้ำเย็นนะครับ เย็นจัดแบบนี้ เพราะว่าจะช่วยทำให้เขาเขียวสดอยู่ ตลอดเวลาได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็นำออกมาบีบเอาน้ำออกนะฮะ พอเขาเย็น เย็นดีแล้วนะครับ แล้วก็จะนำขึ้น แล้วก็บีบเอาน้ำออกนะฮะ แล้วก็เก็บใส่ภาชนะ แช่ช่องแข็งได้เลยครับผม แช่ช่องฟรีซนะฮะ บีบเอาน้ำออก แล้วก็นำไปใส่กล่องหรือถุง ปิดให้มิดชิดนะครับ แช่ช่องฟรีซนะฮะ นี่ครับ เก็บได้เป็นเดือนๆแบบนี้เลยครับ เดือน 2 เดือน 3 เดือนได้เลยนะฮะ สามารถที่จะนำมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะนำมาทานแบบ เป็นกับเครื่องเคียงลาบอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ นอกจากทำไปผัดหรือไปแกงนะครับ ใบโหระพา ใบกะเพรา ซื้อมาเยอะๆใช้ไม่ทันนะครับ นำมาทำแบบนี้เก็บได้นานเป็นเดือน ง่ายๆสไตล์ Chefrin สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร